สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เราเอา MTB นะครับมาปั่นกัน ก็เดี๋ยวเราจะปั่นไปเส้นทางนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองโบดแล้วก็อ่างเก็บน้ำทรายทองครับ แล้วก็ไปห้วยปรือแล้วก็จบที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงนะครับแดดค่อนข้างแรงอยู่นะ ประมาณ 38 องศา ก็เดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน วันนี้เราก็มาปั่นกับแฟนนะครับ เมื่อเช้าก็ไปปั่นที่เส้น 346 มาแล้วนะครับ ไปวน8รอบประมาณดีระยะทาง 60 กิโลนะครับ อ่ะดูบรรยากาศกันบ้างครับ ตอนนี้ออกไปต่างจังหวัดบ้างเนาะ กับเส้นทาง อ่างเก็บน้ำนะครับ ไปเลย พอเราปั่นมาได้ประมาณ 4.3 กิโลนะครับ ด้านหน้าจะเป็น โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ขึ้นเนิน ไปยังเก็บน้ำคลองโบดนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ เป็นถนนเส้นโยธาธิการนะครับ ก็จะลัดเลาะโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเป็นเนินละ จะมีช่วงชันช่วงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นเนินละ ไปครับ เริ่มขึ้นเนิน ตอนนี้ 2% เอาใช้เกียร์เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบหรอก มีเกียร์ก็ใช้ไป ตอนนี้ 5% นะครับ ก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ประมาณสัก 200 เมตร หมดแล้วเนินชัน ประมาณ 6% ระยะประมาณ 200 เมตรนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำคลองโบดแล้วนะครับด้านซ้ายมือของเรา ก็เดี๋ยวเราปั่นลงไปดูวิวด้านล่างนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เส้นทางเนี้ยชอบมากเลย พอยิ่งหน้าฝนนะครับฝนลงหน่อยเนาะมันเขียวมากอะ่ะ ด้านหน้านะซ้ายมืออย่าเลยนะ ไปลงไปดู วิวอ่างเก็บน้ำคลองโบดกันนะครับซ้ายนี่แหละซ้ายนี่แหละลงไปเลย ไปชมวิวหน่อยครับด้านล่าง เลี้ยวซ้าย ถึงแล้วนะครับบรรยากาศดีอะช่วงนี้น้ำแห้งนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกชาวบ้านนะครับเอาพวกควายมาลงมากินหญ้ากันเนาะด้านล่างตรงนี้ บรรยากาศดีเลยครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาลงมาดูด้านล่างเดี๋ยวเนาะว่า วิวเป็นยังไงบ้างด้านล่างของอ่างเก็บน้ำนะครับ เราเอา MTB มานะสบายมาก ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ด้านล่างของอ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับก็เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปด้านบนเนาะ เดี๋ยวลงมาดูวิวด้านล่างก่อน โอ้ สวยครับสามารถลงมาด้านล่างได้นะครับก็จะมี ชาวบ้านแถวนี้นะครับนำควายมากินหญ้าเนาะแล้วก็มาเล่นน้ำแถวนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปอ่างเก็บน้ำทรายทองกันต่อนะครับ เลย วันนี้ดีหน่อยนะครับท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ มองเห็นวิวได้แบบ สุด สายตานะครับ นี่ไงควาย นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราไปอ่างเก็บน้ำทรายทองกันต่อ อ่างเก็บน้ำทรายทอง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ ซึ่งจะอยู่ ตำบลเขาทุเรียนนะครับหรือเขาพระเนี่ยนะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับสวยอยู่นะ ความเร็วใช้ไม่เยอะครับวันนี้ประมาณ27 28นะครับ แต่แดดแรงมากเลยตอนนี้36องศานะตอนแรก39องศา ดีหน่อย แต่วิวสวยครับที่นี่ ชิดซ้ายหน่อย แค่ เส้นทางค่อนข้างโอเคนะครับถ้าจะมาปั่นกันก็มาได้นะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เส้นนี้เป็นเส้นรองนะครับ พอปั่นไปเจอแยกนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนาะไปทางอ่างเก็บน้ำห้วยปรือกับอ่างเก็บน้ำทรายทองครับ ระยะทาง 4 กิโล โอเคไปเลยครับ ก็จะผ่านวัดนี่นะครับ วัดสมบูรณ์สามัคคี ด้านหน้าเหมือนจะมีเมฆฝนนะครับ ไม่แน่ใจเจอหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ แดดร้อนเอาเรื่อง ก็อันนี้มันก็จะเป็นทางขึ้นเนินเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 1-2% นะ ไม่ได้ชันอะไรมาก แต่ก็กินแรงนิดนึง ด้านหน้านะครับ อ่างเก็บน้ำทรายทอง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกัน นี่เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับ เมื่อกี้ปั่นเลย มันจะมีทางเข้า2ทางนะครับ ทางระเบียงไพวันเล่ แล้วก็ซอยสามัคคี1นะครับ หมู่ที่ 12 ตำบลเขาพระนะ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านในนะครับ ก็ช่วงขึ้นอ่างก็ชันน่าจะมี 10% อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าชันขนาดไหน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายถึงแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำทรายทอง น้ำแห้งมากช่วงนี้ วิวก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมว่าตรงคลองโบสถ์อะสวยกว่า เดี๋ยวพักตรงร่มๆก็ได้ปะวิวใช้ได้เลย เดี๋ยวพักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็ดันขึ้นมาเนาะ 13% ใช้ได้อยู่ตอนนี้เราก็ลงมาจากอ่างเก็บน้ำทรายทองแล้วเนาะ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปชมวิวกัน วันนี้ลมแรงมากๆครับ แล้วก็แดดแรงด้วย เมื่อกี้แฟนเจอเนิน 13% ไปก็แย่นะครับ ว่าจะไม่ขึ้นห้วยปรือแล้ว เพราะตรงนั้นก็ชันอยู่เหมือนกันทางขึ้น ก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชลกันเลยนะครับ อีกประมาณ 25 กิโลเนาะ ก็เดี๋ยววิ่งเส้นที่ไปออกไปวัดพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็จะไปทะลุกับเส้นที่ไปมอตะไคร้จะเป็นเส้นหลัก เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นรองไปนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเส้นทางเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับ แดดก็ยังแรงอยู่นะครับตอนนี้ ดูเส้นทางนะครับ อุณหภูมิ 35 องศาตอนนี้ ตอนนี้เราปั่นมา 27 กิโลแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 10 กิโลนะ จะถึงละ เขื่อนขุนด่านนะครับ ทริปนี้น่าจะตกประมาณ 40-50 โลเนาะ แดดยังแรงต่อเนื่องนะครับ เราใกล้จะถึงทางออกแล้วครับ เส้นนี้จะไปทะลุตัดออกไปทางเส้นที่ไป วังตะไคร้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทะลุเส้นถนนใหญ่ มันจะมีเนินอยู่บางช่วงนะครับ 2 ช่วงเนาะ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นน้ำตกลานรักได้ โค้งหักศอกนะครับช่วงนี้ ขึ้นเนิน เดี๋ยวรอกันหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เราออกมาถนนเส้นหลักแล้วนะครับ เป็นเส้น 3049 มุ่งหน้าไปยังน้ำตกสาริกานะครับ น้ำตกวังตะไคร้ได้ ช่วงนี้รถเยอะแล้วนะครับ เมื่อกี้เราวิ่งด้านในเนาะรถน้อยหน่อย แต่ช่วงนี้รถเริ่มเยอะแล้ว ต้องระวังหน่อยนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็น เขาใหญ่นะ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นไปดู เขื่อนขุนด่านกันครับ ตอนนี้เราปั่นมา 30 โลแล้วครับ เข้าสู่ถนนเส้น 3050 ด้านหน้า ไปเรื่อยๆครับ ถ้าตรงไปจะเป็นน้ำตกสาริกานะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเนาะไปทางน้ำตกนางรอง จุดล่องแก่งนครนายกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องชิดขวาไปเขื่อนขุนด่าน ระยะทางตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ ไม่ถึง 10 โลแล้วนะครับ ตอนนี้มา 34 โลแล้ว เดี๋ยวข้ามถนนกัน ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ จะเป็นสันอ่าง เป็นสันเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิวด้านล่างกันนะครับ น่าจะขึ้นไม่ทันแล้วล่ะ ตอนนี้มันจะ6 โมงแล้วครับ มองได้ไกลนะครับ <laughs> ก็ขึ้นไปได้ประมาณสัก2 กิโลนะครับ ชันเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันแล้วกัน อีกนิดเดียวครับใกล้ถึงแล้ว ก็จะมีเนินด้านหน้าแหละ อีกเนินหนึ่งนอกนั้นก็จะไม่มีเนินละ ปั่นสบายๆนะครับ ตอนนี้เราเหลืออีก3 กิโลนะครับ ก็จะถึง เขื่อนขุนด่านแล้วก็อีกประมาณ1 กิโลนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเจอ ไฟแดงนะครับ แยกเลี้ยวขวา ข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับ ต้องชะลอกันหน่อย ออกขวามาออกขวามา ก็น่าจะจบประมาณสัก43 โลนะครับ ออกขวามา ไป เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ มาออกขวาเลย ตรงไปเป็นน้ำตกนางรองนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเนาะไปเขื่อนขุนด่านกัน แล้วอีก1 กิโลแล้วนะครับ จะถึงละ ตอนนี้เราปั่นไปได้41 กิโลแล้ว เดี๋ยวจอดรอไฟแดงก่อน เดี๋ยววงเวียนเลี้ยวขวานะ ระวังรถวงเวียนให้วงเวียนไปก่อน ขวาขวาล็อกขวาไว้ ถึงแล้วนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล นี่เราก็มาถึงนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับด้านหลังของเราเมื่อกี้เรามานะครับเขาเปิดสปริงเวลนิดนึงเนาะ ตอนนี้เขาปิดไปละ เราปั่นมาได้43.69 กิโลนะครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมงกับ59 นาที ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะจบแล้วที่วันนี้ก็เดี๋ยวว่าถามความรู้สึกด้วยเนาะแฟนเป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อย แต่ว่ามันก็ดีหน่อย ตรงที่เฟืองมันใหญ่หน่อย
ใช่ วันนี้ก็ลองเอาเฟืองมาทดสอบนะครับ ว่าขึ้นเขาเป็นไงบ้าง ขึ้นได้สบายอยู่นะ
แต่ตรงชันๆก็ตรงชันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แต่วันนี้อากาศร้อน 40 องศาตอนปั่นนะตอนแรก
เดี๋ยว
4 โมง
นายแบบรอถ่ายรูปแล้ว
โอเค ลมแรงเลยนะวันนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจบกันที่นี่เนาะเขื่อนขุนด่าน ก็เดี๋ยวทริปหน้านะครับ เราจะไปปั่นไหนกันต่อนะครับ หรือว่าเราจะไปซิ่งที่ไหนก็ติดตามแล้วกันเนาะกับ 2wheels Journey ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ นี่ระยะทางของเราวันนี้ 43.69 กิโลนะครับ โอเค ไป